ค่ะวันนี้นะคะพึ่งอัญพรธรรมติกานนท์นะคะ แล้วก็มีพี่แจ้วนะคะคุณ
สวัสดีค่ะ
นลินรัตน์เจริญสุพงศ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Nexus Property Marketing จำกัดนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่แจ้ว วันนี้เราจะมาชวนคุย
ใช่ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องที่ Marketing ด้วยแล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อ่าใช่ จากการที่เราได้ไปอ่านหนังสือที่เพิ่งออกมาเลย Marketing ห้าจุดศูนย์
อืม
นะคะ ซึ่งใน Marketing ห้าจุดศูนย์ เนี่ย ก็จะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ Generation ค่อนข้างจะเยอะมาก เขาบอกว่า Gen เราเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่มี ห้า Generation อยู่รวมกัน แล้ว Marketer จะต้องทำงานกับ Generation แต่ละคนแต่ละ Gen ยังไง หนึ่ง หนึ่ง แคมเปญไม่สามารถที่จะตอบโจทย์คน
อืม
ห้า Gen ได้แล้วนะคะ ทีนี้ ห้า Gen มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในนี้ แล้วก็ ห้า Gen ที่พูดถึงเนี่ย
ใช่
เราจะ develop ไปเพื่อที่จะทำงานกับ Marketing ของทางอสังหาริมทรัพย์ยังไง หรือว่าแต่ละ Gen ต้องการอะไร วันนี้ก็พี่แจ้วนะคะ จะมาให้ข้อมูลไขความลับเกี่ยวกับแต่ละ
ค่ะ
Gen ให้เราได้ฟังกันนะคะ
<laughs>
ค่ะอือฮึ
โอเคได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ ก็เอ่ออย่างที่เพิ่งเล่าให้ฟังอะนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ generation ต่างๆเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า Gen อันแรกก็เป็น Baby Boomer นะคะ ในกลุ่มที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปลายๆประมาณ ห้าสิบหก จนถึง เจ็ดสิบห้า ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็นผู้สูงอายุแล้ว แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเรียกได้ว่ายังเป็นเอ่อผู้สูงอายุที่ active มาก ยังคงมีกิจกรรม ยังคงทำงาน ยังคงเอ่อมีเอ่อธุรกิจอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ยังเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า active มาก แล้วก็เป็นคนที่มีกำลังซื้อด้วยนะคะแล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยเอ่อใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นกลุ่มที่เรียกว่าใช้เอ่อ Facebook มากกว่ากลุ่มอื่นๆถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ค่ะ
อือฮึ ค่ะ ก็ถ้าทำ Marketing ผ่าน Facebook สำหรับคนกลุ่มนี้ก็อาจจะดีเป็นอะไรที่
เป็นอะไรที่ใช่
โอเค อันนั้นคือ Gen ที่หนึ่ง
จริง ค่ะใช่
Gen ถัดมาหลังจากต่อจาก Baby Boomer ก็คือ Gen ของ
Gen X คือ Gen ของเรา
Gen X ของเรานั่นเองนะคะ
<laughs> Gen ของเรานี่เองนะคะ Gen X เนี่ยค่ะก็จะตั้งแต่อายุ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบห้า นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มที่กำลังเอ่อ success มากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังคงต้องรับผิดชอบกับสิ่งรอบๆตัวค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าการงานนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้เองเนี่ยใช้เอ่ออินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วย กลุ่มนี้เนี่ยเทรนด์ที่เกิดขึ้นคืออาจจะมีเรื่องของ digital burnout ค่อนข้างมาก แล้วก็มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตค่อนข้างมากที่สุดเลย
อืม
นะคะ เดี๋ยวจะมาคุยรายละเอียดกันต่อตรงนี้ค่ะ
ในรายละเอียดกัน แต่ Gen นี้เป็น Gen พิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็น Gen ที่เจอตั้งแต่อนาล็อกมาจนถึงดิจิตอล เราฟังตั้งแต่เทปคาสเซ็ตมาจนถึงวันนี้ก็
ใช่ ถูก เราก็เปิด
ไป
Spotify กัน
ใช่
ใช่ค่ะอือฮึ
อย่างนั้นนะคะค่ะ ถัดมาจาก Gen X ก็คือจะเป็น Gen Y ค่ะ
Gen Y ใช่ค่ะ Gen Y กลุ่มนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่อายุเอ่อประมาณ ยี่สิบห้า นะคะจนถึงประมาณ สี่สิบ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะคะในแง่ของเอ่อผู้บริโภคนะคะแล้วก็กลุ่ม Gen Y เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าต้องการใช้ชีวิตเพื่อใช้ประสบการณ์นะคะเขาอาจจะไม่ได้อยากซื้อของชิ้นใหญ่มากเท่ากับการใช้เงินเพื่อซื้อประสบการณ์ เช่น การท่องเที่ยวนะคะหรือว่าการซื้อ gadget ต่างๆ หรือว่า เรื่องของการกินต่างๆเนี่ยต้องการที่จะไปให้สุดนะคะอันนั้นคือเป็นเป็นภาพของ Gen Y ค่ะ
อืม ซึ่งเป็นกลุ่มคนทำคนทำงานเยอะที่สุดนะช่วงเวลานี้นะคะ
ใช่ช่วงเวลานี้ถูกต้องค่ะ
ค่ะถัดจาก Gen Y ไปก็เป็น Gen ที่
Gen Z
อ่า Gen Z
ใช่ Gen Z ก็จะตั้งแต่อายุสิบ สิบเอ็ด สิบสอง จนถึง ยี่สิบสี่ ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนเป็นเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ แต่บางส่วนเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่วัยทำงานแล้ว Gen Z เนี่ยเป็น
อือหือ ค่ะ
Gen ที่เรียกว่าเขาเขาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกชัดเจนมาก คือว่าเขาโตมาเนี่ยเจอโควิดพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ย Gen นี้เนี่ยพอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเงินการเรื่องของสุขภาพหรือไลฟ์สไตล์ต่างๆเพราะเนี่ยเขาจะมีความกังวลเรื่องความมั่นคงทางการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ใช้เงินอย่างระมัดระวังเป็นคนเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มใหม่ที่มีความน่าสนใจค่ะ
อืม อืมอืมถัดจาก Gen Z ไปก็จะเป็น Gen
Gen Alpha Gen Alpha ใช่
Alpha ใครว่าไม่สำคัญ
โอ้โห Gen นี้เนี่ย
สำคัญมาก
ใช่ Gen นี้เนี่ยก็ตั้งแต่เด็กแรกเกิดในวันนี้จนถึงอายุ สิบเอ็ด นะคะเป็น Gen ที่ดิจิตอลเนี่ยหล่อหลอมชีวิตเขาขึ้นมาเลย
อืม
เป็น Gen ที่คุณพ่อคุณแม่เป็น Gen Y ที่ดูแลลูกเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราคาดว่าในกลุ่ม Gen Alpha เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีการศึกษาดีที่สุดนะคะ มีความรู้เยอะที่สุด เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ของชีวิตเขาเลยค่ะ
อืมค่ะก็คุยกันไปแล้วว่า ห้า Gen มีอะไรบ้างก็ต้องขอบคุณคอตเลอร์ด้วยนะคะที่ให้โอกาสเราได้มาคุยได้ให้ให้ความรู้กับเราแล้วเราก็ได้คุยต่อกันเพิ่มเติมทีนี้ในแต่ละ
ใช่ อือฮึ
Gen เนี่ยในมุมของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะพี่แจ้ว
อือฮึ
เราจะต้องทำ marketing กับเขายังไงหรือเขามีความต้องการในการซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือแม้กระทั่งบาง gen ต้องการซื้อที่ดินหรืออพาร์ตเมนต์
ค่ะ
เราควรจะต้องทำ marketing กับเขาอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็เริ่มจาก Baby Boomer ก่อนเลยนะคะกลุ่ม
อืม
Baby Boomer เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าเอ่อเป็น rare and luxury items เลยเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีเงินประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะ
อืม
spend นะคะ กลุ่ม Baby Boomer เนี่ยจะแบ่งความต้องการออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่ต้องการบ้านหลังใหญ่ขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์กับสาม generation ของเขา คือตัวเขาเองนะคะ ที่เป็น Baby Boomer ลูกเขา Gen Y แล้วก็ลูกของ Gen Y ที่เป็น Gen Z หรือ Gen Alpha เพราะฉะนั้นเนี่ยในในกลุ่มของเอ่อ Baby Boomer เนี่ยก็มองหาสิ่งที่ตอบโจทย์กับครอบครัวใหญ่ของเขานะคะอันนั้นคือประการที่หนึ่ง
อืมค่ะ
ส่วนอีกประการหนึ่งเนี่ยเอ่อ Baby Boomer เนี่ย ก็เริ่มที่จะบางบางครอบครัวเนี่ยมีลูกแต่ลูกลูกเริ่มโตและออกไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกกันเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเคยมีบ้านเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นภาระมันเริ่มใหญ่เกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเริ่มย้ายจากบ้านนะคะมาอยู่ในคอนโดที่ตอบโจทย์
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
Facility หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาได้จริงๆเช่นรู้อยู่แล้วว่าเราเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรือว่าไปช้อปปิ้งง่ายๆอยู่ใกล้เอ่อพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าอยู่ใกล้สังคมของเพื่อนๆที่สามารถไปมาหาสู่กันได้อันนั้นก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆเลยสำหรับ Baby Boomer ค่ะ
อืม อืม ซึ่งความต้องการของบ้านก็แตกต่างกันไปด้วยอย่างชัดเจนนะคะพี่แจ้วทีนี้ Gen ต่อมาก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
Gen Gen X
สำหรับ Gen X ใช่ค่ะสำหรับ Gen X เนี่ยก็เนื่องจากเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเอ่อ
อ่า
Luxury แล้วก็เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงสุดนะคะแล้วก็ความต้องการของสินค้าของเขาเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็ ก็ยังแตกต่างกันอยู่เป็นสองกลุ่มใหญ่นะคะกลุ่มแรกคือโอเคเขาถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่เขาซื้อเนี่ยก็จะต้องเป็นอะไรที่เรียกว่าเอ่อตอบโจทย์ความ
ค่ะ
Luxury ของเอ่อของชีวิตเขาได้มากที่สุดนะคะเพราะถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาแล้วนะคะที่เขาซื้อชิ้นเดียวชิ้นสำคัญเลยเนี่ยอันที่หนึ่งคือเรื่องของบ้านที่ Luxury มากนะคะในกลุ่มนี้ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเอ่ออาจจะ digital burnout หรือว่าโควิดทำให้ไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยนไปพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เริ่มรู้สึกว่าโอเคทำงานมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเริ่มรู้สึกว่าเบื่อสิ่งที่ต้องทำในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมีพลังงานที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ก็อยากจะสร้างเหมือนกับเป็น new chapter ของ life ตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองหาของเช่นมองหาที่ดินที่อยู่ต่างจังหวัดเพื่อไปเริ่มสร้างเป็นฟาร์มไปปลูกผักหรือว่าไปหาซื้อโฮสเทลเพื่อเอ่อทำโฮสเทลอันใหม่ๆของของตัวเองหรือว่าซื้อคอนโดอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่ากลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะก็นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะสำหรับกลุ่มกลุ่ม
อืม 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 อืม
Gen X ค่ะ
กลุ่ม Gen X
อืม
สมัยตอนที่ทำงานตอนเราทำงานกันสักพักหนึ่งใหม่ๆก็จะ
อือฮึ
เราเริ่มมีลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาคือกลุ่ม
อือฮึ
Gen Y
Gen Y ใช่
ตอนนั้นเราก็จะรู้รู้เริ่มรู้แล้วแหละว่าเราสองคนนั้นต่างกันพอสมควร
ถูกต้องถูกต้อง
ไหนพี่เจ้าลองเล่าเกี่ยวกับ Gen Y ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ถูกต้องค่ะก็ Gen Y ที่แตกแตกต่างกันเนี่ยคือว่าโอเคพวกนี้เนี่ยน้องๆ Gen Y เนี่ยอยากเห็นความสำเร็จที่รวดเร็วทันใจนะคะทำอะไรก็รวดเร็ว แล้วก็ทำอะไรเนี่ยแบบทำสุดๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม
เหมือนกับเอ่อเห็นอะไรต้องเห็นเห็นเขาต้องมีภาพลักษณ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ Gen Y จริงๆเนี่ยเอ่อเขาใช้เงินซื้อประสบการณ์นะคะเขาใช้เงินซื้อซื้อเอ่อท่องเที่ยวหรือการกินไลฟ์สไตล์ต่างๆที่รู้สึกว่า
อืม
เป็นที่สุด แล้วก็เช่นเดียวกันพวกนี้เนี่ยถ้ามองว่าเขาจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมองหาอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่เอ่อ ดีเอ่อใหม่ที่สุดแบบดีที่สุดในตลาดแต่เป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขา
ของเขามากที่สุดอืม
นะคะใช่แล้วก็จะซื้ออะไรที่เอ่อให้ความสะดวกสบายกับ ไลฟ์สไตล์เขาเช่นอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเป็นคอนโดและอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
Gen นี้เริ่มมีลูกให้ความสำคัญกับลูกหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เขามีค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อคอนโดหรือบ้านที่เขาซื้อเนี่ยก็จะต้องอยู่ใกล้โรงเรียนลูกอยู่ใกล้เอ่อ
อืม
pet shop หรือว่าอยู่อยู่ใกล้ๆสถานที่ที่ตอบโจทย์ สิ่งที่เขารักได้มากที่สุดค่ะ
service ไลฟ์สไตล์เขาให้ได้
ถูกต้อง
มากที่สุดก็ ก็เป็น gen ที่ดูได้ทำอะไรในชีวิตมากกว่า gen เราเรา gen เราทำงาน
ใช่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 ประมาณนั้น
หาเงินต้องการ <laughs> โอเคถัดไป ก็เป็นเป็น เป็นความ
Gen Gen
น่าสนใจของเขานะถัดไปก็จะเป็น
ค่ะ
gen
Gen Gen Z
Gen Z ค่ะ
ใช่ใช่ Gen Z เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นกลุ่มที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเอ่อมีบางกลุ่มนะคะอายุยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ในวัยทำงานแล้วเอ่อความสามารถในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เขาอาจจะยังไม่มีมากนักอาจจะเริ่มจากการเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาที่อยู่อาศัยที่เป็นตัวตนของเขาคนกลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเป็นกลุ่มที่มองหาเอ่ออะไรที่เป็นอนาล็อกบางส่วนด้วยเพราะเขารู้สึกว่าอนาล็อกเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่เขาไม่เคยเห็นในชีวิตเขาตอนที่เกิดมานะคะการซื้อคอนโดเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปคืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปในลักษณะที่ว่าแต่ก่อนเราทำคอนโดร้อยห้องเพื่อคนร้อยคนอาจจะกลายเป็นคอนโดร้อยห้องเพื่อคนเอ่อสองร้อยคนมีการแบบเอ่อผลัดกันมาอยู่ซื้อเป็นหน่วยลงทุนแทนหรืออะไรพวกนี้ซึ่งสามารถที่จะทำให้เอ่อเขาใช้เงินน้อยลงในกลุ่ม
อืม
Gen Z เนี่ยสามารถมีอสังหาริมทรัพย์ได้ใช้เงินน้อยลงได้นะคะก็เป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องใหม่ๆที่อันนี้ถ้าจะคุยกันอีกอีกยาวแต่ว่าเป็นอะไรที่อาจจะเห็นใน
อืม
Gen Z ว่าเราไม่ได้ซื้อคอนโดเป็นห้องแล้วแต่เราจะซื้อคอนโดเป็นหน่วยลงทุนแทน
อืมอันนี้น่าสนใจนะคะพี่เจ้า
ค่ะ ค่ะใช่ก็เป็นเรื่องอะไรที่เดี๋ยวเอาไว้ยาวๆคุยกันอีกทีได้ค่ะอือฮึ
โอเคได้ได้ได้ gen สุดท้าย
ค่ะ Gen Alpha ถึงแม้ว่าน้องลูกหลาน
ค่ะ
<laughs> หลานและศูนย์ถึงสิบเอ็ดขวบกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ใช่คนที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์แต่ที่สำคัญคือเป็น influencer influencer ที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเป็นลูกของ Gen Y ที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับทุกอย่างเอ่อไลฟ์สไตล์ในชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอ่อ
อืม
Gen Z เอ่อ Alpha เนี่ยเป็น influencer เนี่ยการที่เอ่อคุณพ่อคุณแม่ Gen Y ไปซื้อบ้านเนี่ยไอ้ facility ต่างๆหรือว่าหรือว่าในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆในบ้านเนี่ยที่ตอบโจทย์ของเอ่อ Gen Alpha เนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากเพราะพ่อแม่จะตัดสินใจโดยหันไปถามลูกว่าแล้วลูกชอบไหมคะ
อืม
นั่นคือนั่นคือความสำคัญของ Gen Alpha ในปัจจุบันสำหรับการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อืม เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ
ใช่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 
นะคะอือฮึค่ะก็คุยมาถึงตรงนี้แล้วพี่เจ้ามองว่า ปัจจัยใดปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลกระทบกับการเลือกซื้อบ้านของคนในในแต่ละในแต่ละเจน
ค่ะ
อืม
อย่างนี้เริ่มจากเอ่อ Baby Boomer กับ Gen X ก่อนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามี
ค่ะ
maturity สูงที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ของการเลือกซื้อบ้านเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเอ่อเขาต้องการอะไรเขามีความสามารถแค่ไหนในการซื้อหรือว่าผ่อนชำระ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยเรื่องของการเงินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยที่น่ากังวล แต่เป็นเรื่องของเอ่อฟังก์ชันที่ตอบตอบไลฟ์สไตล์เขาซะมากกว่าที่เป็นอะไรที่ที่ที่จะต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจเขาจริงๆ
ค่ะ อืม
อย่างที่เล่าให้ฟังมาตอนแรกนะคะสำหรับ Gen Y เนี่ยปัจจัยที่มีผลก็คือเรื่องของเอ่อเอ่อ product ที่ตอบไลฟ์สไตล์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคน Gen Y ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะซื้ออะไรที่เอ่อเรียกว่าเอ่อเพราะเพราะด้วยความเชื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยยังทำงานไปอีกนานเพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรที่ค่อนข้างจะเกินจากความสามารถนิดหน่อยเมื่อเทียบกับ
ค่ะ นิดหน่อย
Gen X หรือว่า
ค่ะ
Baby Boomer เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นปัจจัยที่ต้อง
อืมอืมอืม
concern กันนิดนึงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ส่วน Gen Z เนี่ย
อ๋อ
Gen Z ขอโทษค่ะ Gen Z เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่กำลังเริ่มต้น แล้วพี่เชื่อว่า Gen Z เนี่ยจะจะมีเอ่อเรียกว่าการดูแลเรื่องของการใช้เงินของตัวเองเนี่ยดีกว่า เพราะเขาเห็น crisis ของ
อืม
เอ่อโควิด เห็นการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวของเขาในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะเห็นความไม่แน่นอน
เห็นความไม่แน่นอนใช่ใช่ใช่
อืมอืมอันนี้ก็คือเรื่องที่ว่าแต่ละเจนจะจะมีผลต่อการเลือกซื้อบ้าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ของตัวเองยังไงบ้างในอนาคตทีนี้
อือฮึ
พี่เจ้ามองว่าในกลุ่มแต่ละเจนเนี่ยเขาเขาลงทุนนอกจากการเลือกซื้อแล้วนะในฝั่งที่เขาซื้อเพื่อเขาอยู่เองในแง่ของการลงทุนเนี่ยเขาเลือกที่จะลงทุนในอสังหาประเภทไหนแต่ละเจนลงทุนแตกต่างกันไหมยังไงบ้างคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่พี่ว่าเราคงจะโฟกัสกับสาม Gen หลักคือ Baby Boomer Gen X แล้วก็ Gen Y
ค่ะ
ที่เอ่อมีศักยภาพในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะคะถ้าเริ่มจากเอ่อ Baby Boomer เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าเอ่อเป็นเป็นผู้สูงอายุขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นการลงทุนของเขาเนี่ยคือลงทุนเพื่อเป็น
อืม
heritage ลงทุนเพื่อเป็นมรดกว่าเนี่ยการซื้อเขาอาจจะซื้อที่ดินหรือว่าซื้อบ้านที่คิดว่าจะเป็นมรดกของลูกหลานของเขาต่อไปในอนาคต ปัจจัยในการเลือกซื้อก็คือเลือกซื้ออะไรที่คิดว่าลูกหลานจะ
ได้ประโยชน์
ใช้ ได้ใช้หรือได้ประโยชน์ในอนาคตนะคะแต่ถ้าเป็น
ค่ะ
Gen X เนี่ยเขาก็จะมองหาอะไรที่ไม่หวือหวามากในแง่ของผลตอบแทนในระยะสั้นๆนะคะแต่มองว่ามันมีความ secure ในระยะยาวคือได้ผลตอบแทนระยะยาวมากกว่าเช่นจะจะซื้อคอนโดก็มีคนเช่าแน่ๆหรือซื้อที่ดินก็คิดว่าโอเคอีกห้าปีสิบปีสามารถขายได้มีกำไรนะคะจะมองหาอะไรที่แบบลงทุนแบบ
อืม
flip เก็งกำไรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยเยอะมากเพราะเขามองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการได้ผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งอะไรเป็นสิ่งอะไรที่มั่นคงมากกว่าสำหรับเขา
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเป็นพวก Gen Y เนี่ยก็จะมีความตื่นเต้นมีความหวือหวาในแง่ของการลงทุนเยอะขึ้นเพราะว่าเอ่อคิดว่าตัวเองยังโอเคยังทำงานอีกสักพักหนึ่งนะคะว่าเนี่ยในแง่ของการลงทุนเองจริงเนี่ยเขาก็อาจจะลงทุนอะไรที่เอ่อค่อนข้างเอ่อเรียกว่า
ค่ะ
flip เร็วซื้อซื้อง่ายขายคล่องเอ่อกล้าเสี่ยงมากกว่านะคะเพราะเป็นคนที่สุดโต่งมากกว่าเมื่อเทียบกับคน
ค่ะ อืม
Gen X อย่างเราหรือว่า Baby Boomer ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ประมาณนั้น
อืม
อือฮึ
แล้วมีการทำ marketing กับ Gen Z ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะพี่
อือฮึอือฮึอืออือ
พี่มองว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ในแง่ของ Gen Z จริงๆแล้วพี่มองว่าถ้าพูดถึงพูดถึงลงทุน
ทั้งใช่
เราจริงๆมองว่าจริงๆ Gen Z เนี่ยเป็นอะไรที่เอ่อควรจะเริ่มต้น educate ให้เขาของเอ่อ educate เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ให้เขาค่อนข้างมากเพราะว่าเอ่อเขาจะเห็นแล้วก็เห็นโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่ามากกว่า
ค่ะ
Gen Y เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของของโลกค่อนข้างมากแล้วก็
อืม
realistic ค่อนข้างมากการเริ่มทำการตลาดกับเขาเนี่ยเริ่ม educate ให้เขาเข้าใจว่าเขาควรจะเอ่อเริ่มต้นมองหา property ชนิดไหนแล้วก็ลงทุนยังไงนะคะแล้วก็ควรจะเอ่อเก็บเงินแบบไหนเป็นแบ่งเป็น
ค่ะ
portfolio เก็บเงินหรือว่าใช้จ่ายยังไงพวกนั้นมากกว่าค่ะอืม
อืม อืมซึ่งเป็น Gen ที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเด็กสมัยใหม่รุ่นใหม่เป็นน้องน้อง
อืมอืม อืม
Gen Z เนี่ยเขาโตมากับโลกที่เขาเรียนรู้แล้วว่าเขาควรจะต้องมีการลงทุนสมัยใหม่แบบไหนอะไรยังไงบ้างจริงๆอสังหาก็สามารถที่จะทำเรื่องนี้กับเด็ก
ใช่ใช่ค่ะ
Gen นี้ได้ดีเลยนะ
ใช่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 
อ่ะ
โทษทีจะเล่าให้ฟังว่าเซอร์ไพรส์มากว่ามีน้องๆอยู่ในออฟฟิศที่เพิ่งเข้ามาฝึกงานเข้ามาทำงานเนี่ยคือเล่นหุ้นกันแล้วแล้วเล่นหุ้นแบบตั้งใจดูจริงๆด้วยซ้ำไปน้องอีกคนนึงเนี่ยที่ที่เป็นเป็นเป็นหลานที่รู้จักกันก็เริ่มมองหาคอนโดเพื่อลงทุนเนี่ยในในเขาหาข้อมูลแล้วก็มีความรู้เยอะมากอะค่ะเป็น Gen Z ซึ่งซึ่งเราเซอร์ไพรส์มากว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
educate ดีมากแล้วก็ แล้วก็เอ่อรู้จริงตั้งใจจริงค่ะซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจพี่ว่า
อืมค่ะ
Gen Z เป็นอะไรที่น่าสนใจในอนาคตมากอืม
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้ว Gen เนี้ยถ้าเกิดว่าตามเล่มที่คอตเลอร์เขาเขียนเขาบอกว่าเออไม่ใช่
อืมอืม
Gen นี้สิหมายถึงว่าในยุคที่เรากำลังเดินกันไปอยู่เนี่ยสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งคือคำว่า
อืม
digital divide
อืม
คือจริงๆดิจิทัลมันจะทำให้ข้อมูลมัน flow เข้ามา
อืม
เยอะมากคนที่รับได้ก็รับได้เต็มที่คนที่ยังไม่สามารถเปิดโลกตัวเองสู่ดิจิทัลได้มากขนาดนั้นก็อาจจะทำให้ข้อมูลมันก็ตกหล่นไประหว่างทางแต่ว่าจริงๆแล้วเด็กกลุ่มเนี้ย
อืม อืม
เขาได้เข้าถึงดิจิทัลเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้เยอะได้แบบเต็มที่มากๆ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการทำ marketing กับน้องๆกลุ่มนี้ก็ต้อง one platform ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยค่ะอืม
ใช่ต้อง ใช้อะไรหลายๆอย่าง
personalize personalized marketing สำคัญมากในอนาคตค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้กลับมาเรื่องของเรานิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดไม่งั้นเราจะนั่งใกล้กันมากกว่านี้
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วพี่เจ้ามองว่าโควิด
เออ
สิบเก้า มันส่งผลอะไรกับการเลือกซื้อบ้านของของ Gen นะ
อืม คน
วันนี้เราพูดเรื่อง
อืม
Gen ของแต่ละ Gen ยังไงบ้างคะอืม
อือ อืม ค่ะก็สำหรับโควิดเนี่ยจริงๆแล้วพี่มองว่าเอ่อผลกระทบของโควิด สิบเก้า กับการลงทุนหรือว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของของกลุ่ม generation ต่างๆเนี่ยมองว่าของ Baby Boomer กับของ Gen X ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามี
อืม
wealth อยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยจะค่อนข้างเอ่อกระทบน้อยนะคะเขาก็ยังคงซื้ออยู่จะเห็นได้ว่าตลาดบ้านในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตลาดบ้าน luxury เลยพวกเนี้ยก็ยังยังไปได้เรื่อยๆเรียกว่าบางบางบาง developer เนี่ยไปได้ดีด้วยซ้ำไปนะคะอันนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยแต่กลุ่มที่จะกระทบมากที่สุดคือเป็นกลุ่มคอนโดกลางเมืองที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่ม
ค่ะอืม
Gen Y ที่
ค่ะ
มองหาซื้ออยู่กลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโควิดกระทบกับการงานกับการเงินแล้วก็กระทบกับตลาดโดยรวมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เองเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าตลาดเนี่ยมันมันหดตัวลงสำหรับตลาดคอนโดกลางเมืองที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งซื้อไว้ลงทุนนะคะก็จะเป็นสามเจนหลักที่ที่พี่มองว่ามีโควิดผลกระทบในการลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะกระทบมากกระทบน้อยว่ากัน
ค่ะ อืม อือฮึ อืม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 ค่ะก็
ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าเป็น Gen ที่ เอ่อ settle แล้ว
อือฮึอืมอืมอืม
เนาะเขาก็อาจจะเป็นช่วงที่โควิดก็อาจจะเป็นผลดี
อือฮึ
เพราะว่า
ได้ของถูกด้วย
ได้ของถูกด้วยนะคะ ราคาก็ compromise ลงค่อนข้างจะเยอะนะคะโอเค
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามองว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่เป็น Gen ไหนเป็น Gen ที่ มีพลัง เยอะที่สุดหรือว่าเป็นจำนวนเยอะที่สุดในการที่จะเลือกซื้ออสังหาจะเป็นกลุ่มไหนคะพี่เจ้า
อือฮึ ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อกลุ่มใหญ่ที่สุดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะก็คงหนีไม่พ้น Gen Y
อืม
ที่เอ่อยังคงต้องการหาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัย
ค่ะ
และเขาเองเขาก็ยังมองหาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนด้วย
ค่ะอืม
นะคะนี้ถ้าจะมองว่าเอ่อ Gen Y เนี่ยจะต้องดูแลตัวเองยังไงในการซื้อทั้งอยู่อาศัยแล้วก็ลงทุนเนี่ยพี่มองว่าสำคัญที่สุดคือดูเงินในกระเป๋าตัวเองดูศักยภาพในการเอ่อหาเงินในอนาคตอย่า
ค่ะ ค่ะ
overspend นะคะแบ่ง
อืม
portfolio ของตัวเองให้ชัดเจนว่าอันนี้ซื้อได้อันนี้ควรเก็บบ้างนะคะไม่ใช่ว่าทุ่มไปทั้งตัวและหัวใจกับอสังหาริมทรัพย์กับการซื้อบ้านปรากฏว่าไม่มีเงิน
ไม่มีเงินอืม
เที่ยวไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินกินเห็นเพื่อนไปเที่ยวเมืองนอกก็ทำตาปริบๆกัน
อืม
ไว้โควิดหายก็อาจจะอะไรอยากจะไปเที่ยวอะไรกันบ้างนะคะอืมประมาณนี้
อืม ค่ะค่ะ อืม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  Gen Y คือเจนกลุ่ม Gen ที่มองว่าเป็น Gen ที่กลุ่มใหญ่ที่สุด
ใช่
ในการที่จะเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์จริงๆค่ะพี่แจ้วเราเคยทำคอนเทนต์กันเรื่องหนึ่ง ถ้าพูดถึงพอดีพี่แจ้วพูดถึงเรื่องเรื่องเงินเรื่องเงินเดือนจริงๆเราเคยมีคอนเทนต์กันครั้งหนึ่งว่า
อืมอืมอืม อืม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  ใช่ใช่ใช่
เงินเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะควรจะซื้อบ้านมองบ้านในระดับราคาเท่าไหร่เดี๋ยววันไหนเราลองมาทำมานั่งคุยเรื่องนี้
อือฮึอือฮึ ใช่ใช่ ใช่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 
ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งน่าจะสนุกดีนะคะ
ใช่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 ค่ะ
ค่ะทีนี้เมื่อกี้พูดถึงตัวในฝั่งของผู้ซื้อแล้วในฝั่งของ
อือฮึ
developer เองนะคะพี่แจ้วในฝั่งของ
อือฮึ
marketer เองในฝั่งของผู้พัฒนาโครงการเองเนี่ยควรจะมีกลยุทธ์ในการพัฒนาโครงการแต่ละโครงการเพื่อที่จะไปจับ target ไปจับ gen แต่ละ gen แบบไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อพี่ขอใช้คำว่า personalized personalized marketing
อืม
เป็นปัจจัยหลักในการทำการตลาดนะคะสำหรับอสังหาทุกๆประเภทเลยนะคะเราจะมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปลงป้ายบิลบอร์ดเดือนละล้านกันริมทางด่วนโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อืม
budget ล้านหนึ่งไปลงจับกลุ่ม personalize ดีกว่าไหมหรือว่าสมัยก่อนขออนุญาตพาดพิงนะคะกว่าจะจองไทยรัฐหน้าหลัง
ค่ะ
เจ็ดแสน บาทได้เนี่ยโอ้โหจองกันเป็นสองเดือนสามเดือนตอนนี้ก็คงไม่ใช่แนวนะคะก็คงไม่ใช่แนวที่เราจะเราจะไปทำการตลาดกันนะคะการตลาดเนี่ยจับกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะเอาถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะจับกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
แอล จี บี ที นะคะยังไม่พูดถึง Gen นะคะ
ค่ะ
เราก็ไปเลยกลุ่มนี้เขามีไลฟ์สไตล์แบบไหนเขาชอบอะไรเขาอายุขนาดนี้เป็น Gen ไหน
อืม ค่ะ
couple
อืม
สมมุติจะจับ แอล จี บี ที ที่เป็น couple ที่เอ่อ settle หน่อย สี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงนะคะเพราะเนี่ยก็อาจจะต้องเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
pet friendly ไปนะคะหรือว่ากลุ่มนี้เนี่ยเอ่อเอ่อต้องการบ้านตากอากาศบ้านหลังที่สองแล้วเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดพอๆกับในกรุงเทพนะคะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
settle ของเขาไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องชัดเจนทีนี้ถ้ากลับมาพูดถึงกลุ่มที่แต่ละ
ค่ะ อืม
Gen เนี่ยอย่าง Baby Boomer นะคะครอบครัวใหญ่การจะทำการตลาดกับกลุ่ม Baby Boomer เนี่ยก็แน่นอนนะคะไปไปใน Channel ของ Facebook เอ่อ Channel ที่เขาใช้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
Ad ต่างๆหรือว่าข่าวสารต่างๆที่ส่งให้เขาเนี่ยเอ่อจะต้องให้เขาให้ความรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวครอบครัวใหญ่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่พูดถึงตัวเขาแต่เพียงคนเดียวนะคะอันนั้นคือในแง่ของการซื้อเพื่ออยู่อาศัย
ค่ะ
นะคะแต่ในแง่ของเอ่อ heritage อันนี้ก็ต้องคุยกันอีกทีนึงอะถ้าถ้าคุณจะซื้อเพื่อ heritage เพื่อเป็นมรดกเนี่ยทำยังไงให้ให้คน Gen Baby Boomer รู้สึกว่าเอ่อ asset ตัวนี้ซื้อไว้แล้วคุ้มสำหรับลูกหลานเขา
อืม
นะคะอันนั้นอันที่หนึ่ง
อืม
ส่วนถ้าเราพูดถึงในกลุ่ม Gen X นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เอ่อมีมี wealth ค่อนข้างดีนะคะเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จพี่มองว่ากลุ่มนี้เอ่อความน่าสนใจคือเขาต้องการเหมือนกับ
ค่ะ
new chapter of life
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่บ้านหลังใหญ่ขึ้นหรือเอ่อไปทำธุรกิจใหม่ๆที่ตอบรับกับ passion ในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่ตอบ
ค่ะ
passion ในชีวิตเขา
อืม
ตอบรับกับ passion ในชีวิตเขาอันนั้นเนี่ยน่าจะน่าจะเหมาะกับ Gen Gen X นะคะแล้วก็ถ้าเป็น
ค่ะ
Gen Y เนี่ยเอ่อเนื่องจากกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทุ่มเทในทุกๆเรื่องอสังหาริมทรัพย์เอ่อหรือว่าโฆษณาหรือว่าเอ่อ marketing เนี่ยที่จะทำกับเขาเนี่ยต้องทำอะไรที่รู้สึกว่าเขา อวดได้นิดนึงในสังคม โชว์ได้นิดนึงในสังคมนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์เขาจริงๆ ค่ะ อันนั้นก็สำหรับ Gen Gen Y ส่วน Gen Z เนี่ยก็แน่นอนพูดมาเสมอว่า Gen Gen Z เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงของตลาด
ค่ะ
แล้วก็ชอบอะไรที่จริง ชอบอะไรที่จริงใจ จริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรที่สวยงามหรูหราหรือว่าเกินตัว แต่ทำอะไรที่
อืม real
real ใช่ ตอบเขาจริงๆ หนึ่งคือหนึ่ง สองคือสอง ตอบเขาไปแบบนั้น เขาจะชอบเขาจะรักมากกว่าที่จะไปเว่นเวอร์กับเขาไม่ต้องย้วย
อืม อืม
อืม
อืม
ประมาณนั้นค่ะ
อย่างนั้นแปลว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่พี่เจ้าบอกมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อจะมาชวนคุยต่อว่า Product ทุก Product อ่ะก็ยังสามารถพัฒนาได้อยู่บางคนจะบอกว่าเฉพาะตอนนี้บ้านระดับ Luxury หรือคอนโดระดับ Luxury ถึงจะขายดีบางคนก็บอกว่าต้องทำสำหรับ
อือฮึ
Gen Z สิถึงจะขายดีแต่สิ่งที่พี่เจ้าคุยให้ฟังเนี่ย
อือฮึ
พี่เจ้ากำลังบอกว่าจริงๆแล้วทุก Product อ่ะ
อือฮึ
มันมีกลุ่มลูกค้าของตัวเองอยู่เพียงแต่ว่าจะ
ใช่ใช่ค่ะ
personalize ในการทำงานกับเขาไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Marketing
อือฮึ
หรือในฝั่งของ Product
Product ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ยังไงใช่ไหมคะเมื่อกี้เราพูดเรื่อง Marketing เยอะเลยถ้าเกิดว่าอยากจะให้พี่เจ้าแชร์ในฝั่งเรื่องเรื่อง
อือฮึอืม
Product บ้างอะค่ะว่า
อือฮึอืม
Product ไหนเหมาะกับเจนประเภทไหนอะไรประมาณนี้พอจะมีโอกาสลองลองลองคุยให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค ก็อาจจะคล้ายๆกับที่พูดมาแล้วว่า Product ถ้าเป็น
อืม
Gen X นะคะ
ค่ะ
พี่ตอบได้เลยว่า โอเค อะไรที่ตอบโจทย์ความสำเร็จของชีวิตเขานะคะ แล้วก็เป็น new chapter of life ของเขาเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เป็น Product ที่สามารถขายได้ให้กับคนคนกลุ่มนี้ค่อนข้างมาก เช่น
อืม
บ้าน Luxury นะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมาะกับกลุ่ม Gen X หรือ คอนโดต่างจังหวัดที่ ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเป็น
อืม
Product ที่น่าสนใจสำหรับ
อืม
สำหรับ Gen นี้ Gen X เป็นหลัก
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ ประมาณนั้นถ้าเป็น Gen Y ก็ โอเค เอ่ออะไรก็ได้ที่ เอ่อ ช่วยทำให้ลูกหรือสัตว์เลี้ยงเขามีความสุขขึ้น Product ประมาณนั้นนะคะหรือว่าถ้ารู้อยู่แล้วว่าเป็น
อืม อือฮึอือฮึ
Gen Y หรือ Gen X ที่เอ่อฉันจะใช้ชีวิตอยู่เป็นโสด
ค่ะ
นะคะ จะไม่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 แต่งงานไม่มีคู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็อาจจะต้องทำ Product อะไรที่ตอบโจทย์กับ คนโสดจริงๆ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี
ค่ะ
developer บางรายเนี่ยเริ่มเริ่มมาทำ
อืม
Product ประเภทนี้แล้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ
โอเคก็ หินหินไปประมาณนั้น
อืม ใช่ใช่ใช่
นะคะโอเค อยากจะมีอะไรเสริมเกี่ยวกับเรื่องเจนอะไรอีกนิดนึงไหมคะพี่เจ้า
เอ่มจริงๆมองว่าเอ่อแต่ละ gen นะนะคะมี character ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วก็เอ่อด้วยความที่ความสนุกของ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 เรื่องของ generation เนี่ยคือว่าเอ่อเราอยู่ Gen X เนี่ยแต่เราเห็น Gen Baby Boomer ที่เป็น เอ่อ รุ่นผู้ใหญ่อาจจะเป็นพี่ๆของเราเห็นน้องร่วมเพื่อนร่วมงานที่ Gen Gen Y แล้วก็เห็น Gen Z ที่เป็นลูกเรา แล้วก็เห็น Gen Alpha ที่เป็นลูกของหลานเราที่อยู่ Gen Y อะไรเงี้ย เห็นแล้วก็เห็นความแตกต่างในแนวความคิดในการซื้อหรือว่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
มันเป็นไป เกิดมาจากไอ้ไลฟ์สไตล์หรือว่าเกิดมาจาก inner ของเขา insight ของเขาที่เป็นที่เขาเป็นอย่างแต่ละ character ของเขาจริงๆ อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกค่ะว่า Baby Boomer เป็นแบบนี้ เขาถึงเลือกอสังหาริมทรัพย์แบบนี้
อืม
Gen Y เขาเป็นแบบนี้เขาถึงได้เลือกแบบนี้นะคะ
อือฮึ
มันชัดเจนจากจาก insight จริงๆค่ะ
อืม อืมอืมค่ะก็วันนี้เราก็มาได้ความรู้มาคุยมาลองแชร์ไอเดียกันเกี่ยวกับเรื่อง
ประมาณนั้น อือฮึ
generation กับการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวทาง
อือฮึอือฮึ
Nexus คงจะมีคอนเทนต์ดีๆอะไรแบบนี้ให้กับทางเอ่อทาง follower แล้วก็ทั้งเอ่อคนที่อยู่ในแวดวงการอสังหาริมทรัพย์นะคะได้ได้มาร่วมความรู้อะไรกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้ต่อไปอีก
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็
ค่ะ
สำหรับเรื่องเจนก็คงจะ
ประมาณนี้นะคะใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เนื่องจากด้วยความที่ Nexus Property Marketing เป็นทำหน้าที่เป็น consult นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานขายงานการตลาดนะคะ
อือฮึ
รวมถึงทำพวก feasibility ต่างๆด้วยนะคะพี่แจ๊ค
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะลอง contact เข้ามาจากตามในหน้าเพจนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ้วมากๆที่ให้โอกาสพึ่งได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน
ค่ะ
episode ใหม่ของทาง Nexus Property Marketing นะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากๆค่ะขอบคุณนะคะพึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพึ่งมากเลยค่ะที่เข้ามาเอ่อคุยกันในวันนี้ด้วยนะคะยินดีค่ะ
ได้ค่ะก็ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ